ครับสวัสดีครับ FC ที่เคารพรักทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อุ้มบุญสตอรี่ครับผม ครับ สำหรับงานนี้ก็ เรามาทำการถอด ตอนที่ เราจะถอดเฟืองท้าย ว่าเราจะถอดยังไง ขั้นตอนที่เราต้องถอด ก็มี1เพลาข้าง ก็ ต้องถอดเพลาข้างออก ก่อนที่จะถอดเพลาข้างเราก็จะมี การถอด ระบบเบรก ออกก่อนสายเบรกมือต่างๆ เพราะว่าต้องคลายน็อต ยึด4ตัว ตอนนี้ใช้เบรกมือ ยังไงก็เรามา ทำการ ดูขั้นตอนในการถอด ครับผม ขั้นตอนในการถอด นี้ เราจะถ่าย ทำให้พี่น้อง FC ได้รู้เราต้องถอด น้ำมันเฟืองท้ายออกก่อน ก่อนที่เราจะถอดเฟืองท้ายเราต้องถอด น้ำมันเฟืองท้ายออก แล้วก็ลองน้ำมันเฟืองท้ายไว้ ตัวนี้จะเป็นเฟืองท้ายที่เราจะถอด ก็มาดู ตามขั้นตอนที่เราถอด ครับเรามาติดตาม ขั้นตอนในการถอดเฟืองท้ายและถอดเพลา ข้าง ตอนนี้ก็ถอด เราต้องถอด ดุมเบรกออกก่อน ถอดดุมเบรกแล้วก็ต้องถอดชุด ผ้าเบรก ต่างๆชุดผ้าเบรกออก ขั้นตอนที่เราจะถอด ฝาดุมเบรกออกก่อนแล้วก็ต้องถอด ออกแล้วก็ต้องถอด ระบบผ้าเบรก ออก เพื่อต้องถอดเอา สายเบรกมือออกจาก ชุดระบบเพลา ตอนนี้กำลังถอด ระบบเบรกก่อน ถอดผ้าเบรกก่อน ต้องถอดชุด สปริงต่างๆออก สปริงยึดผ้าเบรก ทุกตัว ออกก่อน เราจะได้ตั้งกล้อง ให้ FC ได้เห็นไปด้วยกัน ว่าการถอดนี้ ถอดยังไงบ้าง ตัวนี้จะเป็นสปริงเบรก ทุกขั้นตอนทุกช็อตที่เราถ่ายทำให้พี่น้อง FC ได้รู้ได้เห็น ได้ศึกษาไปด้วยกัน ถ้า FC ท่านใด ไม่มีความรู้ ทางด้าน เรื่องรถ การบำรุงรักษารถ การถอดอุปกรณ์ต่างๆ ของรถ เราจะถอดยังไง ต้องมาติดตามในช่องนี้ ช่องของ อุ้มบุญสตอรี่ครับผม ดูขั้นตอนที่เราถอด เราต้องเอาผ้าเบรกออก ก่อน ที่เราจะถอดเพลา ข้าง ตัวนี้เป็นสปริงเบรก ครับตัวนี้ก็เป็น สายเบรกมือ สายเบรกมือนี้เราก็ต้องถอดออกจาก ท่าเบรก เราต้องถอดออกก่อนที่เราจะถอดเพลา ข้าง ออกแล้วครับ ตอนนี้สายเบรกมือ ตอนนี้ชุดพระเบรก ครับทุกขั้นตอนที่เราถอด จะได้ถ่ายทำให้พี่น้อง FC ได้เห็น สายเบรกมือออกก่อน ครับขั้นตอนต่อไปก็เราถอด แป๊บเบรก ออก ต้องถอดแป๊บเบรกออกก่อน